พระคาถาครอบ พระคาถานี้ถึงใครมีของดีก็แพ้แก่เรา พระคาถาบทนี้ใช้ได้ทุกประการ ใช้ทำน้ำมนต์รถก็ได้ ใช้ครอบคาถาทั้งหลายก็ได้ ไม่แปรปรวนเลย ถึงใครมีของดีก็แพ้แก่เรา มาหาเราแล บทท่องมิได้ซับซ้อนเลย ท่องเพียงว่า โอม กูจะครอบแผ่นฟ้าและแผ่นดิน กูจะครอบพระสมุทรและสายสิญจน์ กูจะครอบพระอินทร์และพระพรหม กูจะครอบพระยมและพระกาฬ กูจะครอบพระจัตุโลกบาลทั้งสี่ กูจะครอบทั้งตัวกู กูเป็นลูกปู่เจ้าสมิงไพร ครูกูจึงใช้ให้กูเรียกคุณมนต์และจ่ามนต์และพระยามนต์อย่าได้ไปไกลจากตนกู โอมประสิทธิแก่ตัวกูสวาหะ ถึงผู้ใดมีของดีก็แพ้แก่เรา